กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะ วันนี้น้องเอ๋ที่ไหนนะคะจังหวัดอะไร พาท่านผู้ชมมารับชมอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมผู้ใหญ่ออฟครับ
ผู้ใหญ่ออฟคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
จังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะ วันนี้พามาชม
โครงการบ้านน็อคดาวน์ผู้ใหญ่นิตยาครับสาขา2ครับจังหวัดชัยนาทครับ
อะไรคะ ค่ะ สาขาแรกอยู่ที่ไหนคะ
อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะ ด้านหลังสวยๆ หลังละเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ 280,000 บาทครับ
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ก็มีติดตั้งระบบไฟพร้อมแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็แถมแอร์ให้1ตัวครับ
ค่ะโหสวยครบจบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านในได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับหลังนี้นะคะ หนูสอบถามหน่อยหลังคาให้เป็นอะไรคะ
เป็นกระเบื้อง SCG ครับ
ค่ะแล้วตัวไม้ล่ะคะ
ตาช้างครับ ตัวไม้เป็นไม้เนื้อแข็งครับไม้บ้านเรือนเก่าครับ
ค่ะ ความสูงล่ะคะ
ประมาณ 1.20 เมตรครับ
ความแข็งแรงมีความแข็งแรงแล้วแค่ไหนคะ
ก็เป็นโครงสร้างไม้เนื้อแข็งครับแล้วก็มาตรฐานครับใส่ไม้ที่ครับ
ค่ะ หน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง3เมตรลึก6เมตรครับ
ค่ะ ด้านในนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นระเบียง3x2ครับแล้วก็ห้อง
ค่ะ
3x4 ครับ
เดี๋ยวพาชมได้ไหมคะไปกันเลยค่ะ
ครับผม
สไตล์ในการออกแบบนะคะ ของบ้านนิตยาเนี่ยค่ะบ้านไม้
ครับ
มีการออกแบบแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็น ผนังเฟี้ยมบ้านทรงไทยครับเอามาดัดแปลงเป็นบ้านน็อคดาวน์ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วผนังนี้มีความแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมากที่อื่นก็จะเป็นผนังเรียบอันนี้จะเป็นบ้านทรงไทย
ผนังเรียบ บ้านทรงไทยที่เราเห็นกันในหนังอะเนาะปลาบูทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
คะประมาณนี้เลยนะคะ
ครับ
แต่ เรียกว่า มาดัดแปลงแล้วก็ให้เข้ากับยุคสมัยหน่อย
ใช่ครับ
นะหลังนี้ก็เป็นสไตล์ปัญญา
ปัญญาครับ
ค่ะ ด้านหน้านี่ ระเบียงขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้3x2 เมตรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณของ
เป็นหน้าต่างสไลด์ครับเลื่อน
หลังนี้มีเจ้าของหรือยังคะ
ยังครับหลังนี้พร้อมส่งเลยครับ
พร้อมส่งเลย
พร้อมส่งเลยครับ
หนูมีเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อหลังนี้ได้
ก็อยู่ 280,000 บาทครับผม
ค่ะ วิธีการจ่ายยังไงบ้างคะ
ก็มัดจำ 30% ครับแล้วก็ที่เหลือจ่ายหน้างานตอนตั้งบ้านเสร็จเรียบร้อยครับ
ถ้าลูกค้าต้องการมาเนี่ย location ตรงนี้อยู่บริเวณไหนคะ
ก็อยู่ตรงชัยนาทครับเดี๋ยวให้พิกัดไว้ได้ไหมครับ
ค่ะ ก็อยู่ชัยนาทท่านผู้ชมถนนเนาะขาเข้าแล้วก็ตรงข้ามกับบางจากด้วย
สายเอเชีย ใช่ครับ
เนาะนี่ค่ะ ใกล้ๆเลยคือขับมาก็จะเห็นบ้านเด่นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าบนที่ดินเนี่ย5
ครับผม
ไร่
5 ไร่ครับ
เลยใช่ไหมคะพาชมหน่อยค่ะ ประตูเป็นยังไงบ้างคะ
ประตูเป็นบานเลื่อนครับ เป็นบานเลื่อนออกมาเนี่ย
เป็นบานเลื่อนนะคะ
ครับผม
ลายเดียวกับตัวบ้านเลยใช่ไหมคะ
ลายเดียวกันครับ ครับ
หนูถามหน่อยเรื่องไฟเนี่ย เราให้กับลูกค้าเนี่ยกี่จุดด้วยกันคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเอาวางไว้ไหนบ้างครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ให้ลูกค้าเลือกได้เลย
ได้เลยครับ
แล้วระบบไฟเราเดินเป็นเดินลอยหรือว่าเดินยังไงให้กับลูกค้าคะ
เดินฝังท่ออยู่ข้างบนครับร้อยท่อด้วยครับ
อ๋อด้านบนก็สามารถ service ไฟได้ด้านบนด้วย
ได้ครับ
นะคะมีช่อง service ด้วย
ข้างบนจะมีช่อง service อยู่ด้านนี้ครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะเป็นลายเดียวกันกับไม้ฝ้า
คือทำเนียนเลยนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะแล้วก็ด้านในก็จะมีฝ้าหลุมด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
นะคะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้สามารถเปิดออกไปด้านหลังได้ด้วย
ออกไปด้านหลังครับเป็นบานเลื่อน
อย่างหลังแบบนี้ภายในห้องนอนนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้3 คูณ 4ครับ
3 คูณ 4
4ครับผม
นี่ท่านผู้ชมสำหรับใครที่ต้องการนะคะบ้านไม้ สไตล์นำสมัยนะคะน้องเอ๋แนะนำเลยนะคะบ้านไม้นิตยาเนาะก็อยู่มี2สาขาด้วยกันอยู่ที่ทั้งกำแพงเพชรแล้วก็ชัยนาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะคะออฟอธิบายอีกรอบค่ะโปรโมชั่น
ครับผม ครับผม โปรโมชั่นก็เป็นบ้านราคา 280,000 บาทนะครับก็จะมี หย่อนสายไฟให้ระบบไฟพร้อมครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็แถมแอร์ให้1ตัวครับ
ค่ะ
แอร์ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ
อ๋อแล้วดูเห็นด้านข้างราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาเท่ากันเลยครับ
เดี๋ยวพาชมหน่อยได้ไหมคะไปค่ะ
ครับผม
ผู้ใหญ่นะออฟพาชมนำก่อนเลยค่ะ นี่ตรงนี้นะ location ใกล้ๆแล้วก็สวยมากเพราะเนื้อไม้เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างจากที่อื่นเลยนะคะมีความที่แบบเขาเรียกนะขับผิวไม้ได้ดีกว่าเดิม
ครับ ครับผม ครับ ก็ทรงจะเหมือนหลังที่แล้วนะครับหลังที่เดินลงมาเนี่ยครับเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ แตกต่างกันที่อะไรคะประตู
แตกต่างกันตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นด้านขวาบันนี้บันไดขึ้นด้านซ้าย
อ๋อ
ครับ มีให้เลือกครับมีให้เลือกขึ้นซ้ายขึ้นขวาครับ
ขึ้นซ้ายขึ้นขวาด้านหน้าก็มีที่นั่งเหมือนกันเลย
ครับผม เหมือนกันเลยครับ
ชิลๆนะคะไว้รับบรรยากาศนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะคะหรือว่าทำเป็นบ้านให้เช่ารายวันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
นะคะยิ่งใกล้ๆน้ำเนี่ยดีเลยท่านผู้ชมหรือว่าใกล้เขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะอายุการใช้งานเนี่ยอยู่ที่กี่ปีคะ
ครับ ครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าจะใช้ครับเพราะว่าดูแลดีๆก็อยู่ได้หลายปีครับ
ค่ะทางร้านมีการแบบว่าพ่นน้ำยากันปลวกหรือยังคะ
มีครับตอนก่อนสร้างเนี่ยจะใช้น้ำยาล้างปลวกหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่ท่านผู้ชมก็แตกต่างตรงที่บานประตูนะนี่
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นบานประตูเหมือนอย่างนี้เลยตัวบ้านแต่อันนี้ก็จะมีเป็นอีกแบบนึงอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรคะ
ครับ อันนี้เป็นทรงปีกนกครับจะเป็นทรงคล้ายๆปีกนก
โซนท้ายปีกนกเลยนะคะได้เดี๋ยวผู้ใหญ่เอาพาชมด้านในหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ขนาดเท่ากันเลยไหมคะ
เท่ากันเลยครับ
พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรคะ
3 คูณ 6ตาราง3 คูณ 6ครับ
3 คูณ 6นะคะ
18ตารางเมตรครับ
นี่ก็มีประตูออกด้วยแต่ประตูก็จะอยู่สลับกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะไม่ตรงกับหน้าบ้านด้วย
ไม่ตรงครับ
โอ้อัน
บางคนถือครับประตูตรงกันก็จะถือ
อ๋อเหรออันนี้ทำบ้านน็อคดาวน์ตามเคสเลยไหมคะ
ก็ตามเคสครับบันไดก็เป็นเลขคี่ครับครับ
แล้วก็ ขึ้นทางนี้ประตูทางอยู่ทางด้านนี้
ใช่ครับ
แล้วประตูทางด้านหลังก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งคือสลับกันไปเลย
อีกฝั่งหนึ่ง สลับกันเลย
แต่ทำไมหนูไม่เห็นเดินไฟเลยคะแต่ละหลัง
อ๋อหลังนี้ยังไม่เดินครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ช่างมาที่หลังครับพอดีรีบเอามาตั้งก่อน
ก็คือบ้านของ ผู้ใหญ่ออฟเนี่ยมีกี่แบบและกี่สไตล์ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่บ้างคะ
เริ่มต้นอยู่250,000 บาทครับ แล้วก็ยันหลักล้านนะครับ
ดันหลักล้านเลยนะคะถ้าใครสนใจนะชื่นชอบบ้านน็อคดาวน์นะคะเป็นบ้านไม้นะคะพรีเมียมขนาดนี้นะคะอย่างที่น้องเอ๋น้องบูมมารีวิวต้องมีของดีให้กับท่านผู้ชมแน่นอนสามารถโทรหา
ครับ
คุณออฟได้ที่เบอร์อะไรคะ
0991983383ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลบ้านไม้สวยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม